โอ้สวยงามมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะสวัสดียามเช้านะคะบรรยากาศแจ่มใสนะคะ
อยู่กับเจ้ยจำปาดงนะคะ นาข้าวก็มีนะคะ โอ้มองไปดู
ที่บริเวณ วัดนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มา
โอ้ยน้ำก็มี เห็นไหมน้ำก็ยังไหลแบบ
เป็นไงมินน้อย
ข้าวก็สวยนะคะ
เคยเห็นหรือเปล่า
โอ้
เคยเห็นทุ่งนาไหม
ภูตรงโน้นนะคะ จะเป็นเขาปลูกข้าวโพดปลูกอะไรกัน
สวยไหมสวยไหม โอ้มีไก่สีขาวเหรอลูก
ข้าวก็มียังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะคะ
เป็นวัดที่
นะคะ
มีทำเลที่ตั้ง สวยอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะฮะ
สวย
เพราะว่า
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องอนวัตศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ
เห็นวิวภูเขาล้อมรอบนะฮะเห็นวิวทุ่งนา งดงามจริงๆ
ตอนนี้เราก็ได้มา
มีสิ่ง หลายอย่างนะคะ
ปุ๊น้อยแล้ว
นี่น้ำก็ไหล
มีน้อย
นะคะน้ำก็อุดมสมบูรณ์
โอ้โหกินแต่เช้าเลย
มีน้ำไหลผ่านเลยนะคะ
เป็นไงตื่นมาสดชื่นไหม
นาข้าวก็ยังเยอะแยะนะคะ
ดีไหม
มองไปก็เห็นแต่นาข้าวเหลืองอลาม ไปสุดตังไกลโน่นเลยนะคะ โน้นนะคะจะปลูกข้าวโพดเนาะปลูกข้าวโพดคงจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ เพราะว่ามัน แห้งหมดแล้วนะ โอ้ข้าวก็งาม มาถึงแล้วนะคะ เรามาถึงวัดกันแล้ว โอ้ป้ายก็สวยมากเลยนะคะวันนี้ นะคะ ทางวัดของเขาก็นะคะ
เอานิ้วตัวจ้า
เป็นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทางวัด ค่ะโอ้ ป้ามาแล้วป้ามาแล้ว ผู้นำชุมชน
ตอนนี้เรามีกาแฟพีพีนะคะ มา
โอ
โรงทาน้ด้วยนะคะกาแฟพีพี
นะคะกาแฟ
นะคะจาก
โรงทานของเรา
กำลังจัดเลยค่ะเดี๋ยวเราไปช่วยกันค่ะทุกคน
ชิมน้ำเต้าหู้ก่อน
โอ้ชิมน้ำเต้าหู้ค่ะ ล่ำล่ำ
มีกาแฟนะคะมา
ล่ำขนาด อุ้ยมันเยอะไปไหมหนูขอนิดนึงค่ะเพราะหนูไม่ชอบดื่มเยอะ
นะคะคุณอิสระก็มาถึงแล้วนะคะ
ค่ะขอแค่ครึ่งหนึ่ง ลูกสาวสวยนะเนี่ยชื่ออะไรคะ
มันจะเป็นภายในโบสถ์ภายใน
เขาชื่อใบหม่อนลูกสาวคนชื่อใบเดี๋ยว
เขา
FC ต้องมาดูนะใกล้ๆ
ทำพิธีอะไรนะคะ
ลูกสาวคนเนาะชื่อใบหม่อน จ้าจ้าจ้า
จะได้มีลูกชายใช่ไหม
เรามีแต่ลูกสาวเนาะเออ เออใบหมอนมาโชว์กล้องหน่อยลูกใบหมอนมาโชว์กล้องหน่อยแล้ว
ใบหมอนดังแม่เจ้านี่นะใบหมอน
ขอบคุณอู้อันนี้ยังเยอะไปยังเยอะไปเยอะอยู่ค่ะ
ในโบสถ์ของเขานะคะ ช่วงนี้นะคะกำลัง มาตั้งแต่เช้า โอ
ลำข้นาดค่ะพี่น้อง เออลำขนาด
เช็คเช็คทดสอบ two check.
เอ้าลืมกดเปรี้ยว
ของเราก็จะมีโรงทานนะคะ
ต้องทำใหม่ โอ้โหพี่คะเราลืมกดกล้องค่ะเราต้องทำใหม่ค่ะใส่มานิดนึงป๊าดอุตส่าห์จะบอกว่าลำขนาดลองใส่ไปก็ได้ โอเคค่ะ เรามาชิมน้ำเต้าหู้
ของเราก็จะมีโรงทานนะคะโอ้เหมือน
ที่วัดน้ำอูนนะคะ
ติดใจได้มาอีกนะเขาบอกกินแล้วนะ
ลำขนาด
อย่าเข้าห้องน้ำตรงนี้นะเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้มาอีกรอบนะ
ถ้าไม่ได้เข้าก็อดไม่ได้นะจ๊ะน้องเปรี้ยวเพราะว่ามันกั้นไม่ได้ทั้งวันโอ้ไม่ให้เข้าห้องน้ำเด็ดดีเขาบอกว่าถ้าใครมาที่ไหนได้เข้าห้องน้ำก็จะไปที่นั่นแต่ไม่เป็นไรค่ะไปทั่วไทยเนาะถ้ามีตังค์
ได้มาอีกรอบ
น่ารักมากเลย
น้องใบหม่อนนะคะสวัสดีจ้า
แล้วเมื่อกี้ได้ถ่ายอันนี้กันไหมอะไออะไรนะไอ
น้องใบหม่อนเอ้าทำไม
ทะเลหมอกกันอะ
ทำอ๋อ
โอ้โหทะเลหมอกคลุมไปหมดเลย
ที่ จัดมันเยอะมันเลยไม่ให้ถ่าย
คลุมบ้านเราไปหมดเลยที่เราพักกันอยู่เนี่ย
ต้องไปลบข้อมูล
หมอกคลุมหมด
แสดงว่าถ่ายคลิปไว้เยอะ แป๊บหนึ่งน้องไปลบข้อมูลแล้ว
มันไม่เหมือนบ้านเราเนาะ
เราลงจริง
ทางเข้าวัดนะคะ เป็นแบบนี้โอ้ภูเขา สูงมากเลยนะคะแล้วก็สวยมากเลยนะคะ
ฮัลโหล ไปที่รีสอร์ทลุงแล้วก็รับคนมาให้สองคนด้วยนะ ตอนนี้เขา ตื่นไม่ทันตกรถอยู่
สวยงามมาก
ที่ไปแล้วเขากำลังเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
สวยจริงๆ
ฮัลโหล อันนี้เป็นส่วนอะไรอย่างก็ได้ครับ อัน นี้เป็นส่วนอะไรอย่างก็ได้ อ๋อที่เขาเขียนไปเฮ้อนี่แล้วนี่
ช่วยกันทำนะคะกาแฟ TP นะคะ สองกล่องใหญ่ๆเลยนะคะ กำลังเตรียมนะคะกำลังทำพิธี
ไก่หรือหมู หมูเหรอ
ทำพิธี
หมูหอมเลย
กิน กูเลี้ยง ไม่เอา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 
แล้วก็จะจัดเตรียมเนาะ
ไม่มี ส่วนตัว เมื่อคืนติดแดง เอาเหรอ
เราก็ช่วยกันนะคะ เตรียมจัด
ของป้าก็มาด้วยนะ
กาแฟนะคะ สองลังใหญ่ๆเลยนะคะ
อะไรยังไงบ้างมาบอกหน่อย ของคืออะไร
พญานาค ของบริษัทพญานาคอะไรนะ
แม่โสระพีเหรอ
ใช่ สวยๆ มาด้วย
ได้แล้วใช่ไหม
สวยขึ้น
จะบอกว่า
เหมือนป้าแอนเห็นไหมเนี่ยป้าแอนดื่มสวยขึ้นเยอะเลย
ไอ้นี่นะ กระเป๋าใบนี้นะ จริงป่ะ ผมยังว่าอยู่ กระเป๋าใบนี้ ยิ่งไม่มีสาม
ด้วยน้ำเต้าหู้ร้อนๆนี่นะคะ โอ้ น้ำเต้าหู้ของเขาก็ เดี๋ยวของเราก็มีแจกนะคะของ กาแฟทีพีนะคะของเขาก็ดื่มน้ำเต้าหู้ก่อน น่ากินมากเลยนะคะ
ยังไม่ครบนะคะ
ผมแรกเยป้อม เดี๋ยวต้องถามเยป้อมดูแรกเท่าไหร่เพราะว่าผมแรกที่เยป้อม
โอ้โหอร่อยมากเลยนะคะ อุ่นๆนะคะอร่อยมากเลยนะ ลองทำไว้ก่อน
หานี้ไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป
เป็นกาแฟ สีทองเอาเลยนะครับ
สีทองกาแฟค่ะสีโกโก้ค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
สาวเอากินโกโก้ก่อน
กาแฟซอง
สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ
โกโก้ก่อนสาวต้องกินโกโก้
ก็ป้ากำลังเตรียมนะคะ กาแฟนะคะ กาแฟทีพีนะคะ
ทานกาแฟกันก่อนครับ
ใส่กับน้ำเต้าหู้อร่อยค่ะ หวานค่ะ
ญาติเขาดีเดี๋ยวของ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ